ท่าน
นะครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากโคราชครับ
โคราชบ้านเอง
ครับ
อ๋อแต่ก่อนเป็น
ทหารพรานครับ
โอ้ทหารพรานอยู่กรมไหนพี่
ครับ ผมยี่สิบสี่ครับ
กรมยี่สิบสี่แต่เดิมตั้งอยู่ไหน
อยู่อยู่อำเภอทหารอำเภอทหารทรายครับ
อ๋อกรมยี่สิบสี่แต่เดิมอยู่ละหารทรายเนาะ
ครับย้ายจากคนคนโคราชไปคอลีไปอยู่ทหารทรายครับ ตั้งเดิมอยู่คอลี
อ๋อครับป่าผอคอ
ครับพอคอ
อ๋อครับได้ได้บัตรชั้นไหนพี่
ชั้นสี่ครับ
อ๋อได้บัตรชั้นสี่แล้วมาวันนี้เนี่ยมาทำไมเนี่ย
มาขอสิทธิที่อะไรนะครับที่กินดาแล้วก็ขอเงิน เงินมันดุลเกียรติดาครับ
อ๋อ
นี่ไม่ให้ทำกินดา
ขอ เงินผดุงเกียรติจากรัฐบาลเดือนละสามพันบาทเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ขอที่ดินขอที่ทำกินด้วย
ครับ ขอกินด้วยครับอยากได้ของกินด้วยอย่างหน่อยหนึ่งไม่มีที่ทำกิน
อ๋อครับอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลพูดได้เลย เดี๋ยวผมจะนำเสนอรัฐบาลนี้แหละเนี่ยภายในวันนี้แหละ
อยากฝากรัฐบาลให้ช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ด้อยโอกาสนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ขอได้ขอที่ทำกินมั้ง
เรื่องคนกินด้วยแล้วมีโอกาสที่ไม่ได้ไม่มีเลยรบมาแล้วไม่มีอะไรอย่างเลย
อาศัย ที่อยู่อาศัย
มีใบบันทึกใบเดียว
ครับ
ที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากิน
ญาติก็หลาย
คณะรัฐบาลฟังนะนะครับนี่คือเสียง เบาๆเป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องทหารผ่านศึกซึ่ง มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอคอนบุรี
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
และเป็นผู้ที่ทำการปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
เมื่อจบภารกิจรัฐบาล มอบเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทให้กับ คนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
และก็ที่ดินทำกินอีกคนละสิบห้าไร่
ครับ
แต่ผู้ที่ปฏิบัติภารกิจปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้าย
ไม่ไม่ไม่ได้เลยครับไม่มี
ไม่มีที่ซุกหัวนอน
ไม่ได้เลยเหรอ
ครับไม่ได้เลยครับ
ไม่มีที่ซุกหัวนอน
โอ
ไม่มีทุกคนครั้บ
ไม่มีที่ซุกหัวนอน
พอลบลบนานไปก็มีญาติโยมเดียวไม่มีพูดออกมาก็ไม่มีอะไรเลยครับ
โอ
ทหาร้
แต่ว่าแต่ที่ทำกินเลยที่
นะครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรอย่างมีเลย
ซุกหัวนอนไม่มีเลย
สู้เนาะพี่เนาะ
ครับ
สู้สู้
สู้สู้
ไปรักษา